พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
พี่น้องที่รัก ไม่มีหลักธรรมเลยในใจ เราจะไปร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจไปทำไมล่ะ เราก็นึกถึงตัวเรา ออกมาจากคับพาของคุณแม่แม่ก็เอานมยัดปากและอาตมาจำได้ชัด เราก็ต้องดูดนมแม่ จึงจะอยู่รอดปลอดภัยมาถึงจนถึงขณะนี้ อาตมาเองไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงลำลึกได้ ตอนเป็นเด็กคลาน คลานตกใต้ถุนถึง 4-5 ครั้งเพราะมันซน แม่ก็เอากล้วย เอาข้าวมาบด บดแล้วก็ป้อนแล้ว เราก็เคี้ยวกลืนส่งเข้าไปก็ช่วยตนเองตั้งแต่นั้นมา อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งของตนอย่าไปหมายพึ่งคนอื่นต่อไปอีกเลย พึ่งได้เพียง 20% เท่านั้น พอจะเลินไว้ชนะสาพอจะรู้เรื่องบ้าง คุณแม่ก็เอาไปฝากโรงเรียนวัด พ่อก็เอาไปฝากโรงเรียนที่วัดเรียนหนังสือนั่งพื้นศาลา มีโต๊ะนั่งเขียน ถ้าเราไม่พึ่งตัวเองไม่ยอมเรียนหนังสือแล้ว ไหนเลยเล่าเราจะได้ตนตั้งตัวตั้งดีมีปัญญาเล่า ขอให้ญาติโยมนั่งกรรมฐานระลึกถึงข้อนี้ไว้
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง